สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์นะครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกมสิบสามครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะเพื่อนำรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross HEV มาส่งมอบให้กับคุณเสรีนั่นเองนะครับ เอฟ ซี จากช่อง YouTube ผมอีกหนึ่งท่านนะครับ ลูกค้าคนนี้น่ารักมากนะครับ ตั้งแต่ไปทดลองขับที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็จองวันนั้นเลยนะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ถึงรู้ว่าติดตามมาจากช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ได้นำรถ Mitsubishi Xpander HEV คันสีบรอนซ์เงินมาส่งมอบให้กับคุณเสรีถึงบ้านเลยนะครับ ต้องขอบคุณสถานที่ที่เอื้ออำนวยให้เราได้มารีวิวรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross ก็คือบ้านสุวีนานั่นเองจะจะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นที่พักติดถนนเลยนะครับ แล้วก็มีวิวท้องนาด้านหลังรีสอร์ทโอ้สวยมากนะครับ แล้วก็ห้องนอนสถานที่อาหารที่นี่อร่อยมากนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัด อุทัยธานีรู้ว่าจะมาวัดท่าซุงนะอย่าลืมแวะมาพักที่นี่นะครับ search เข้าไปใน Google ได้เลยว่าบ้านสุวีนาอ่ะโอเค ประมาณนี้เรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมนำรถยนต์ Mitsubishi Xpander HEV คันสีบรอนซ์เงิน มาส่งมอบให้กับคุณเสรีนะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อัปเดตระบบ ความปลอดภัยได้แบบ full option นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถนะครับ ว่าผมติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง กับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ไปกันครับ Mitsubishi Xpander Cross HEV คันสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาปรับเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่หลัง สงกรานต์มานะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบคัน รอบคันคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเลยนะครับ สเกิร์ตไม่ใส่เพราะว่าลูกค้าบอกว่า รถมันหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อล้อแม็กต่างๆ การดีไซน์นะครับราวหลังคา ออกแบบมาด้วยสวยลงตัวอยู่แล้ว ลูกค้าเลยไม่ใส่ในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเราติดตั้งอะไรไปนะครับ ด้านท้ายเราก็จะติด เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราติดตัวเบ้ารองมือเปิดเป็นตัว Kevlar นะฮะ ตัวนี้นะครับ งานพรีเมียมนะฮะตัวนี้เป็นงานเกรด A เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเราก็ติดกันสาด ทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็มีติดฟิล์มของ Ultimate นะครับ เป็นเนื้อฟิล์มของเซรามิกนาโนนะฮะ ก็คือ ข้างนอกแบบมืดมาก แต่ข้างในเนี่ยสว่างแบบคือเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะฮะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone เน้นนุ่มๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขาแบบดีอยู่แล้วเนาะ ขนาดยางเราอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของตัวล้อนะฮะ แล้วก็ด้านหน้า กระจังหน้า Advanced Dynamic Shield นะครับ พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ เอช อี วี บ่งบอกเป็นสไตล์รถไฟฟ้ากึ่งเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ แล้วก็บนฝากระโปรงหน้าเราติดตั้งในส่วนของตัวโลโก้ XPANDER Cross สีดำให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ครับ อย่างที่ผมพูดไป ตัวนี้เป็นกล้องบันทึกหน้ารถ และก็เป็นกล้องถ่ายด้านหน้าขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ เรามี Memory Card บันทึกข้อมูลเวลาขับขี่ให้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างซ้ายขวานี่ครับ เห็นสัญลักษณ์ในส่วนของตัว เห็นตัวรถไหมฮะ นี่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะแซงซ้ายแซงขวา เวลาที่รถด้านข้างเข้ามาหาเราโดยที่อยู่ในจุดมุมอับสายตา เวลาเราจะเปลี่ยนไฟ เวลาที่เราตบไฟเลี้ยว มันก็จะเตือนเป็นสีแดง แต่ถ้ากรณีเราไม่ตบไฟเลี้ยว และเราจะเลี้ยวหรือว่ามีรถอยู่ด้านข้างโดยที่เรามองไม่เห็นเนี่ยสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันจะกระพริบเป็นสีส้มให้นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสาร ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมบอกว่าอัพสเปคให้อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ให้กันแบบจุจุความเร็วนี่ลื่นหัวแตกบอกเลย ใครซื้อรถกับผมนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็นของซีล็อกโคนะครับ ไม่ใช่จีนแดงนะ บอกไว้ก่อนนะครับของผม อ่ะในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องรอบคันดีกว่า เรามาดูตัวกล้องรอบคันก่อน ที่เราติดตั้งไปนะครับ เป็นแบบ เอช ดี นะ แล้วก็อย่างที่ผมพูดอธิบายไปเมื่อต้นคลิปว่าในส่วนของตัวกล้องหน้าเนี่ย เราสามารถใช้เป็นภาพหน้าจอเวลาที่เราขับขี่ได้ แล้วก็บันทึกข้อมูลได้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการทำงานของตัวกล้องเนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือกล้องหน้านะครับ อ่ะ กล้องหน้าเรากดสองครั้งเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเลนส์มุมมุมกล้องให้นะครับ แล้วก็เหมือนในส่วนของตัวด้านหลัง ด้านหลังเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นปรับเปลี่ยนของตัวเลนส์กล้องเห็นไหมฮะ นี่ครับตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใหม่ นี่ครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บมุมมองในส่วนของตัวเลนส์กล้องมันก็จะเปลี่ยนทิศทางไปนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือมันก็จะเป็น Bird Eye View ทั้งหมดตรงนี้จะเป็นมุมมองจริงจากด้านบนนะครับ อ่ะต่อนะครับ อ่ะด้านข้างนะครับ อันนี้ก็คือซ้ายขวา แล้วก็มุมมองจากด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้มุมมองจากด้านหน้าแบบกว้าง กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นมุมมองจากด้านหลัง แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ หน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยโดยการ sync แบบบลูทูธโดยที่ไม่ต้องใช้สายนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นตัวเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ มี Map ให้ มี Google ให้ มี YouTube ให้นะครับ แล้วก็มี Play Store ไว้สำหรับซื้อแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เป็นสเปค ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะมาดูกันว่าจริงไหมนะครับอ่ะเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมอ่าเวอร์ชัน Android สิบสาม นะครับ รุ่นใหม่นะ นี่ครับ ram หก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะประมาณนี้ในส่วนของตัวหน้าจอทำงานสัมพันธ์กับตัวกล้องรอบคัน แล้วก็ด้านล่างที่ผมแถมให้ก็จะมีตัว นี่ครับ ยู เอส บี Charger มีทั้ง Type A และ Type C นะครับ อ่า ประมาณนี้ ในส่วนของรอบคันคันนี้ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่มีชุดแต่งนะครับ แต่เราไปเน้นอัปเดตสเปค ระบบความปลอดภัยของตัวรถนั่นเอง ถ้าลูกค้าท่านใดชอบการตกแต่งรถแบบนี้ แล้วก็อัปเดตสเปค ความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนรถคันนี้นะครับ ลูกค้าสามารถแอดลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับ ผมหมวดยินดีให้บริการ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะครับ ผมบริการถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟแนนซ์ต่างๆ ก็เซ็นถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ